ยินดีต้อนรับกลับสู่ อาร์ พี เอ็ม Review ช่องของคุณสำหรับการรีวิวรถยนต์เชิงลึก ข้อมูลเจาะลึกและความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญ วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับหนึ่งในรถกระบะที่แข็งแกร่ง ทนทานและเป็นตำนานที่สุดในตลาด นั่นคือ Toyota Hilux รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า โตโยต้าได้ยกระดับ ไฮลักซ์ ให้ดียิ่งขึ้นทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่เหนือชั้นกว่าเดิม แล้วมาดูกันว่าไฮลักซ์ปี สองพันยี่สิบห้า มีอะไรใหม่และน่าสนใจบ้าง เพียงแค่มองแอร์วบแรกภายนอกของ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ก็สะกดสายตาได้ทันทีนี่ไม่ใช่แค่รถเพื่อการใช้งานทั่วไป แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของความแกร่งและสไตล์ หน้ารถได้รับการออกแบบใหม่ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ ดูดุดันพร้อมไฟหน้าเลดทรงเรียวทันสมัยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืน เส้นสายบนฝากระโปรงก็มีความโฉบเฉี่ยว ส่งเสริมภาพลักษณ์ที่แข็งแรงทรงพลัง ด้านข้างยังคงมีความดุดันด้วยซุ้มล้อที่บึกบึน และล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วในบางรุ่นยกระดับความพร้อมสำหรับการลุยทุกเส้นทาง ด้านท้ายของรถก็ได้รับการปรับโฉมใหม่เช่นกัน ฝากระบะด้านหลังมีดีไซน์ที่ดูเพรียวขึ้น พร้อมไฟท้ายเลดไลน์ใหม่ที่โดดเด่นโลโก้โตโยต้าก็ถูกจัดวางอย่างเด่นชัดทำให้ดูสวยงามและจดจำง่ายพื้นที่กระบะยังคงกว้างขวางและทนทาน เหมาะทั้งกับงานหนักหรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน สีขาวถือเป็นสีที่นิยมมากสำหรับไฮลักซ์เพราะช่วยเน้นให้เห็นถึงรายละเอียดของดีไซน์ภายนอกได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะจอดอยู่ที่ไซต์งานหรือในเมืองก็ยังดูโดดเด่น เมื่อพูดถึงสมรรถนะไฮลักซ์ สองพันยี่สิบห้า ยังคงมาพร้อมเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและเชื่อถือได้ โดยในแต่ละตลาดจะมีเครื่องยนต์ให้เลือกทั้งแบบดีเซล สองจุดสี่ ลิตร และรุ่นที่แรงกว่าอย่าง สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบรุ่น สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้าและแรงบิดประมาณ ห้าร้อย นิวตันเมตร เพียงพอสำหรับการขับขึ้นเขาบรรทุกหนักหรือขับในสภาพถนนที่ท้าทาย เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดทำงานได้อย่างนุ่มนวลและเหมาะทั้งสำหรับการขับขี่ในเมืองหรือเส้นทางออฟโรด โดยยังมีรุ่นเกียร์ธรรมดาสำหรับคนที่ชอบควบคุมการขับขี่ด้วยตัวเอง ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมีการปรับปรุงใหม่พร้อมระบบควบคุมการยึดเกาะและระบบบล็อกเฟืองท้ายแบบอิเล็กทรอนิกส์ทำให้ขับผ่านเส้นทางลุยๆได้มั่นใจยิ่งขึ้น ในด้านประหยัดน้ำมันรุ่นใหม่นี้ก็มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นเล็กน้อยโดยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับเครื่องยนต์และสภาพการขับขี่ ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีสำหรับรถกระบะในกลุ่มนี้ เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร โตโยต้า ไฮลักซ์ สองพันยี่สิบห้า แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ชัดเจนในเรื่องความสบายและเทคโนโลยี ภายในดูคล้ายรถ เอส ยู วี มากขึ้นด้วยวัสดุที่นุ่มและดูพรีเมียมมากขึ้น เสียงรบกวนน้อยลงและการจัดวางแผงควบคุมที่ใช้งานสะดวก เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น นั่งสบายขึ้นแม้เดินทางไกล หน้าจอสัมผัสกลางขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทำงานรวดเร็วใช้งานง่ายพร้อมระบบนำทางในบางรุ่นหน้าจอแสดงผลด้านคนขับเป็นแบบกึ่งดิจิทัล ทันสมัยและแสดงข้อมูลชัดเจน ฟีเจอร์อื่น ๆ ที่น่าสนใจได้แก่ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกฝั่ง ช่องแอร์ด้านหลังปุ่มสตาร์ทรถ ยู เอส บี หอลายจุด และชุดเครื่องเสียงคุณภาพสูง เจ บี แอล สำหรับบางรุ่นผู้โดยสารด้านหลังก็จะได้รับความสะดวกสบายมากขึ้น ด้วยพื้นที่วางขาที่เพิ่มขึ้น และมีที่เก็บของหลากหลายจุด ในด้านความปลอดภัย โตโยต้า ไฮลักซ์ สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense ซึ่งประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทำให้รถคันนี้ไม่เพียงแค่แกร่ง แต่ยังฉลาดและปลอดภัยสำหรับครอบครัวอีกด้วย เรื่องราคานั้น โตโยต้า ไฮลักซ์ ปี สองพันยี่สิบห้า มีราคาที่แตกต่างกันไปตามแต่ละรุ่น เครื่องยนต์และออปชั่นโดยราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่ง ล้านบาท และอาจสูงถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทขึ้นไปสำหรับรุ่นท็อปที่มีฟีเจอร์ครบครัน หากเทียบกับสิ่งที่ได้รับทั้งสมรรถนะความทนทานเทคโนโลยีและความคุ้มค่าถือว่าน่าประทับใจมากไม่ว่าคุณจะเป็นผู้รับเหมานักเดินทางหรือคนที่ต้องการรถกระบะที่ครบเครื่องไฮลักซ์ สองพันยี่สิบห้า ก็มีรุ่นที่เหมาะกับคุณ สรุปแล้วโตโยต้า ไฮลักซ์ สองพันยี่สิบห้า ได้ยกระดับจากตำนานเดิมให้ดียิ่งขึ้น ทั้งในเรื่องดีไซน์ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีโดยยังคงไว้ซึ่งความทนทานและความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิม หากคุณเคยคิดจะซื้อไฮลักซ์ปีนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้วก็ได้ ขอบคุณที่รับชม อาร์ พี เอ็ม Review หาก